สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ค่ะ ขนาดเป็น Auto Sales Master ชีวิตยังมีความสุข และถ้าเป็น Auto Imperial จะมีความสุขขนาดไหนนะ <laughs> นะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติกราบขอบพระคุณท่านประธานคิมทายอนนะคะ ที่ให้พวกเราได้ จ่ายลงน้อยจาก 500 มาเป็น 300 นะคะ มีเงินเก็บขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นะคะวันนี้พี่พาจะแชร์ life scenario เรื่องบ้านนะคะ ขึ้นบ้านให้หน่อยเพราะว่า 5 นาทีต้องรีบพูดนะคะ บ้านเนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ 2 ไร่นะคะ ชีวิตรุ่งเรืองแล้วก็ รุ่งริ่ง <laughs> ตอนนี้รุ่งและใกล้จะเรืองอีกหน่อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาอยู่ทาวน์โฮม 20 ตารางวา แต่พี่พากำลังจะสร้างบ้านในเนื้อที่ 200 ตารางวาคนใช้หนี้มา <laughs> เรื่องที่มีหนี้นะคะ เป็นคนที่คนติดหนี้ก็มีค่ะ ติดหนี้เขาก็มี เขาติดหนี้ก็มีกำลังจะสร้างบ้านเป็นคล้ายๆพูลวิลล่านะคะ โปรเจกต์นี้ก็อีกไม่นานค่ะ ก็เห็นไหมคะ สไตล์วิภาก็จะเป็นรีสอร์ท บ้านของวิภาที่เก่าจะเป็นรีสอร์ทเลยนะคะ แล้วไอ้เรื่องจะสร้างไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าตัวพี่พาเองก็ ทำรับเหมาก่อสร้างอยู่นะคะ แล้วก็มีโอ้ยเยอะแยะที่อยู่ในทีม แล้วก็ทำตกแต่งภายในด้วยนะคะ ส่วนเรื่อง บ้านคงโปรเจกต์นี้ก็คงไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปไกล่เกลี่ยที่แล้วนะคะ เรื่องรถค่ะ เมื่อก่อนขับรถคัมรี่ พอมาทำอะโทมี่และชีวิตดีขึ้น ตอนนี้ขับ BMW X3 นะคะ ค่ะ รวยค่ะ มีเงินเก็บทุกเดือน ยังไม่ทันหมดเดือนเดี๋ยวมาอีกแล้ว ขยันอาทิตย์นี้นะคะ พี่พาคิดโปรเจกต์ไว้ตลอดว่าทำอะโทมี่มีรายได้ที่แน่นอน ขยันอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ารวย แต่ถ้าขี้เกียจอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจนค่ะ อยากรวยรีบขยันนะคะ ขยันทุกวันสิ่งหนึ่งที่พี่พาสุดยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับอะโทมี่ก็คือพี่พาขยันที่สุด ไม่เคยคิดถึงทำไปทำอย่างเดียวทำเฟ้นมาดูเฟ้นเหมือนเฟ้นหาหอยมุกค่ะนะคะ คือสุดยอดที่สุด ไม่เคยเฉยใครจะพูดอะไรมาอยู่บนเวที เดินพรมแดงไหมพี่พาเดี๋ยวให้การันตี ไม่เคยสนใจค่ะอะโทมี่หนึ่งเดียว สุดยอดที่สุดอะโทมี่ของเราหาไม่ได้อีกแล้วนะคะธุรกิจแบบนี้นะคะรถในฝันของพี่พาอีกไม่นานค่ะ พอร์ชคาเยน 6.9 ล้านเอาน้อยที่สุด เดี๋ยวถ้ามีเงินคิดได้หัวโตสมองเยอะ พี่พาก็จะอัปเดต แต่ถ้าไม่ไหว วิธีการก็จะเปลี่ยนอาจจะให้ สตาร์เอจตุรงค์ลดมือสองก็ได้ <laughs> ค่อยปรับมาเป้าหมายเราตั้งไว้แต่เราปรับเอาได้นะคะ ส่วนเรื่องท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อก่อนพี่พาเที่ยวเยอะเพราะว่าลูกเป็นแอร์โฮสเตสอยู่สิงคโปร์แอร์ไลน์ที่เพิ่งล้ม นะคะตอนนั้นก็เที่ยวฟรีกับลูกนะคะตอนนี้โปรเจกต์เราจะเที่ยวฟรีกับ Atomy ค่ะนะคะ ทีนี้เรื่องบริจาคอยากจะเรียนเชิญผู้นำทุกท่านนะคะพี่พาบริจาคกับวัดพระบาทน้ำพุมาตลอดแล้วสุดยอดที่สุดนะคะหลวงพ่ออลงกตขึ้น วัดพระบาทน้ำพุให้หน่อยค่ะ พี่พาบริจาค ยาสีฟันของเรากับวัดพระบาทน้ำพุนะคะหลวงพ่อชอบมากเลยค่ะไปบริจาคอีกหลวงพ่อบอกว่าโยมมีเยอะๆไหมหลวงพ่ออยากจะเอาไปขายเพราะว่ายาสีฟันของเราอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการอักเสบจะดีมากหลวงพ่อบอกว่าตอนนี้หลวงพ่อขายยาสีฟันใจฟ้าอยู่มันจะช่วยเรื่องการอักเสบไม่ดีเท่า Atomy เรา รอบหลังบริจาคไปเยอะมากเลยค่ะช่วยขึ้นเผื่อว่าประธานจะใจดีหรือ บริษัทเราจะไปบริจาคให้ว่าวัดพระบาทน้ำพุนะคะ ไปบริจาคให้ท่านนะคะคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ค่ะ คนป่วยแก้อักเสบเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหดีมากๆเลยนะคะทีนี้ในเรื่องเงินเก็บ พี่พาก็ตั้งใจนะหลังจากที่เจ๊งไป100 กว่าล้านแล้ว <laughs> นะเงินเก็บก็ไม่มีแถมบางทียังไปไถเงินลูกอีกนะเพราะฉะนั้นชีวิตเราอ่ะก็อยากจะมีเงินเก็บไว้ให้ลูกหน่อยนะคะแต่ลูกก็ตอนนี้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็ เป็นผู้บริหารแล้วก็ทำบริษัทตกแต่งภายในแทนเราแล้วก็ทำได้ดีมากซึ่งพี่พาก็ส่งงานตกแต่งให้กับลูกแล้วก็มีรายได้กับที่ตรงนี้อยู่นะคะก็ไม่ได้เดือดร้อนเราสามารถไถลูกได้ระยะเวลาแต่คิดไว้ว่าถ้า อีกไม่นานหรืออาจจะตายไปตอนที่มีเงินสัก1 ล้านให้ลูกคนละ500,000มีลูก2 คนใช่ไหมคะลูกคงอวยพรให้พี่พาขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ <laughs> นะคะพวกเรามีสิทธิ์ที่จะ มีความสุขมีชีวิตที่จะไปได้ดีกับ การไม่จำกัดชั้นลึกของ Atomy เพราะฉะนั้นพี่พาจะพูดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ได้แต่คุณอย่าหยุดทำ Atomy เด็ดขาดนะ พูดไม่เก่งให้พี่เอพูดให้พูดไม่เก่งให้สตาร์ นพศรพูดให้ให้พี่ปุ้ยพูดให้วันนี้พูดดีมากแต่ละคนโอ้โหช่วยไปพูดให้หน่อยนะคะเพราะฉะนั้นชวนคนให้ได้ให้เข้างาน Success ซึ่งบริษัทไม่มีบริษัทที่ไหนสุดยอดแล้วที่ทำให้เราแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นธุรกิจที่อย่าเฉย อย่ามองแต่ว่าเมื่อไหร่จะทำก็ได้ทุกวันนี้คิดอยู่ตลอดเวลาทำมันน้อยไปหรือเปล่า ทำไมไม่อยากได้ สับเป้าหมายตอนนี้บอกเลยนะคะอยากได้ 300,000 ต่อเดือนเดี๋ยวก็จะได้แล้วค่ะเพราะเราคิดเป้าหมายเราชัดเจนมากเพราะฉะนั้นพี่พาคิดเลยว่า เงินอยู่ในมือเราเงินอยู่ในหัวเราความสามารถอยู่ที่เท้าสองที่จะไปคว้าจะกล้าไปบอกธุรกิจดีๆซึ่งเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันเพราะฉะนั้น อย่ารอนานอย่าให้ใครมาคว้าคนที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทยแม้กระทั่งท่านคิมบอมทูพูดเก่งๆอย่างนี้เดี๋ยวก็จะคว้าคนไทยไปนะรีบให้เร็วที่สุดนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับชาญรถมาสเตอร์จิราพิไลจิตติพงษ์เจริญนะครับและเช่นกันนะครับรับไปเลยนะครับชุด Evening Care 4 Set 1 ชุดครับ
ขอบคุณค่ะ